อื่นไงกูมา
มีก็เรื่องที่มันไม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนิวอยู่กับแก๊ง MBA นะคะ อยู่ที่โออิชิค่ะ เรามากินโออิชิกัน แล้วตอนนี้เรามาจะแข่งขันเกมกันนะคะ ระหว่างนะคะเอกกี้กับพี่กุ๊กไก่นะคะอ่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกันนะคะ อันนี้คือเมนูที่เราจะแข่งขันกันนะคะ ให้เขาสองคนทานให้หมดนะคะ
จับเวลา
โอเค จะจับเวลาไหม
เดี๋ยวจับ
จับเวลาไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมีการจับเวลากันด้วยนะ
ช่วยถ่ายรูปผู้แข่งขันให้
ที่อยากแข่ง
พี่ไก่ถือ
อ่ะเดี๋ยวนะคะ นี่เขามีการถ่ายรูปกันก่อน
ขอถ่ายรูป
เขามีถ่ายรูปกันนิดนึงค่ะผู้แข่งขันอ๋อ
สัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์ไหม
กติกาอะไรไม่ต้องแล้ว
บัฟกันหน่อยไหม
ค่ะอ่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการสัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะ
จับมือกัน
จับมือแล้วค่ะจับมือ
ไปที่หัวครับเออไปที่หัวครับ
โอเค
มือจับหัวเลยพี่ไก่
โอเคนะให้สัญญานะ
เป็นที่
โอเค3 2เริ่มได้
มึงอะขำ พี่ไก่พี่ไก่เว้ยพี่ไก่เว้ย พี่ไก่เราเป็นแชมป์
อยู่ตรงไม่ใกล้อยู่ตรงไม่ใกล้อยู่
ไอ้ต้องอ้าปากเลยนะเว้ยต้องกินแบบ ต้องกินแบบอ้าปากเลยนะ
พี่ไก่ช้าแต่เนิ่นนะ
ตอนเข้าปาก
ช้ามั่นคงนะครับ
ไอ้เอกเริ่มเต็มแล้วเต็มท้องแล้ว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มั่งมาฝั่งนี้มั่งเอาตาเอาตาสายตาสายตา
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเคี้ยวไม่หมด
อาปากไว้นะอาปากไว้นะ
อ้าปากแล้วก็ถือสีไม่ถูสีถูสีเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว พี่ไก่น้ำแตกแล้ว
มากูไม่รู้เลย
ไม่ต้อง
อาปากใส่กล้องนะเดี๋ยวจะกดจับเวลา
เต็มปาก
เดี๋ยวป้องกันแชมป์ไม่ได้ครับ
ค่ะนะคะ เกมเราก็ได้จบลงแล้วนะคะ ผู้ชนะก็คือ เอกกี้เองค่ะ
แชมป์เก่าแชมป์เก่า
เอาอีกรอบ
แล้วก็ อ่ะเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะเอกกี้คะรู้สึกไงคะ
เฮ้ยน้องผมทำครั้งนี้ดีที่สุดครับก็ได้รับรางวัลครั้งนี้ก็ดีใจแล้วก็จะพยายามรักษาแชมป์นี้ต่อไปครับ
รางวัลรางวัล แมงน้ำปิน
แดกไหมรางวัลแดกไหมไม่ได้แดก
ค่ะเรามาสัมภาษณ์พี่ไก่กันดีกว่าพี่ไก่
ไอ้โชว์แข่งเลยนะ
แพ้เขาได้ไงคะ
เสียเวลาตอนขำไอ้เหี้ยเนี่ย2 แมตช์แล้ว คือพอขำแล้วมันเคี้ยวไม่ได้อะ วันหลังต้องปิดตาเล่น
ต้องปิดตาเล่นนะคะ
จริงๆมันไม่ได้มาตรฐาน
เกมจบแล้ว
รู้สึกว่าของผมใหญ่กว่า